และแล้วตอนนี้คะแนนรีวิวของเกม Monster Hunter Rise ก็ได้ออกมาจากหลายๆสำนักแล้วนะครับ ซึ่งก็ได้คะแนนเฉลี่ยอยู่ที่ แปดสิบเจ็ด คะแนนเต็ม หนึ่งร้อย ถือว่าเป็นคะแนนที่สูงมากๆเลย นี่คือคะแนนเฉลี่ยจาก หกสิบ กว่าสำนักรีวิวนะครับ แล้วคะแนนเนี่ยออกมาในทิศทางที่เป็นเอกฉันท์บอกว่าเกมทำออกมาได้ดีแล้วก็เล่นสนุกกันทุกสำนักเลยนะครับ ก็ขอแสดงความยินดีกับแฟนเกม Monster Hunter ด้วยนะครับ ที่จะได้เล่นเกมดีๆกันอีกแล้ว ทีนี้เราลองมาดูรีวิวย่อๆของแต่ละสำนักกันดีกว่านะครับ ว่าเขาเล่นแล้วเนี่ยเป็นยังไงกันบ้าง สำนักรีวิวแรกก็คือ GameSpot ให้คะแนนไว้ที่ เก้า เต็ม สิบ คะแนน เขาบอกเอาไว้ว่า Monster Hunter Rise จะเน้นไปที่แอคชั่นเต็มรูปแบบที่แสดงถึงพลังขั้นสุดยอดของซีรีส์นี้เลย โอ้โห ฟังดูแล้วฮึกเหิมมากๆนะครับ เจ้าต่อไปเป็นสำนัก Destructoid ให้คะแนนไว้ที่ เก้า เต็ม สิบ คะแนน เขารีวิวไว้ว่าตอนเขาเล่นเนี่ยเขาก็จะค่อยๆ คุ้นเคยกับภาค Rise ไปเรื่อยๆ จนเขารู้สึกว่าการเล่นในภาคนี้มันเจ๋งมาก จนไม่อยากจะกลับไปเล่นด้วยวิธีเดิมๆแบบภาคเก่าๆเลย แล้วภาค Rise เนี่ยจะทำให้แฟนหน้าใหม่และหน้าเก่าถูกใจแน่นอน ไปต่อกันที่สำนัก ไอ จี เอ็น ให้คะแนนไว้ที่ แปด เต็ม สิบ คะแนน เขารีวิวว่า Monster Hunter Rise ได้ผสมผสาน Monster Hunter แบบคลาสสิก กับการปรับปรุงสิ่งดีๆในภาค World ไว้ด้วยกัน แล้วก็เพิ่มระบบเจ๋งๆ ใหม่ๆ รวมเข้าไว้ในภาคนี้ทั้งหมดเลย ในขณะที่ ไอ จี เอ็น ของฝั่งญี่ปุ่น ได้ให้คะแนนแบบเต็ม max เลย สิบ เต็ม สิบ เขารีวิวไว้ว่าวิธีการเล่นหลักของภาคนี้ก็ยังคงล่ามอนสเตอร์ซ้ำๆเหมือนเดิม แต่ระบบแอคชั่นเนี่ยได้ถูกเติมเต็มด้วยระบบ Wirebug และระบบ Switch Skill ส่วนมอนสเตอร์หน้าเก่าๆก็ยังมีมาให้ล่า แล้วก็ยังมีความสดใหม่ในการล่าอยู่ด้วย และโหมดใหม่ Rampage ที่จะให้ผู้เล่นได้สู้กับมอนสเตอร์หลายตัว ด้วยระดับความยากที่สมดุล แล้วก็มีความหลากหลายยิ่งขึ้น และสำนัก Eurogamer ได้ให้รีวิวไว้ว่า ด้วยการเติมเต็มอย่างชาญฉลาดในภาคนี้ทำให้ซีรีส์นี้ก้าวไปอีกขั้น นี่คือ Monster Hunter ที่เข้าถึงได้ง่าย ได้ลึกที่สุด และเป็นภาคที่ดีที่สุดในปัจจุบัน โอ้ ฟังแล้วเยี่ยมมากๆเลยนะครับภาคนี้ มาต่อกันที่สำนัก Metro Game Central ให้คะแนนไว้ที่ เก้า เต็ม สิบ คะแนน เขารีวิวไว้ว่าภาคนี้เนี่ยเป็นภาคที่ยอดเยี่ยมของ Switch และก็เป็นเกม Monster Hunter ภาคที่ดีที่สุดเท่าที่เคยมีมา พร้อมด้วยฟีเจอร์และมอนสเตอร์อีกเยอะแยะมากมายทั้งใหม่และเก่า รวมถึงมีระบบ co-op ที่ยอดเยี่ยมด้วย และรีวิวจาก Polygon ได้ให้รีวิวทางบวกไว้ว่า ภาค Rise มีระบบการเล่นที่หลากหลายและคล่องตัว จากการที่เพิ่มระบบ Wirebug เข้ามา เป็นเกมที่แนะนำว่าต้องหามาลองเล่นให้ได้เลย ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับรวมรีวิวฉบับย่อ บางเจ้านี่ถึงกับบอกว่าภาคนี้เนี่ยเป็นภาคที่ดีที่สุดในซีรีส์เลย ก็ต้องไปลองพิสูจน์กันในเกมเต็มๆนะครับ แล้วคุณผู้ชมล่ะครับ พอฟังแต่ละรีวิวแล้วเป็นยังไงกันบ้าง ก็คอมเมนต์บอกกันได้ และสุดท้ายถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ไว้ติดตามข้อมูลจากเกม Monster Hunter ได้ที่นี่เลยครับ